วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องน้องมิลิน YouTube จะมาทำพิซซ่ากันนะคะ
คะ
วันนี้แม่ได้แป้งพิซซ่าเป็นแป้งพิซซ่า sourdough นะคะ มาจากแมคโครนะคะ เดี๋ยวเราลองทำกันดูนะคะ นี่เป็นพิซซ่าอย่างง่ายนะคะ ให้เด็กๆทำได้เนาะมิลิน แต่ก่อนอื่นเราสองคนล้างมือกันแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำดีนะคะ
เดี๋ยวเราลองทำกันก่อนเนาะนี่แป้งพิซซ่านี่เลยเพื่อนๆน้องมิลินนี่แป้งพิซซ่านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตกแต่งหน้านะคะ แม่ซื้อเป็นโบโลน่าไก่นะคะ แล้วก็เป็นปูอัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศ อันนี้เป็นมายองเนสนะคะ แล้วก็ เป็นชีสนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปในพิซซ่านะคะมิลินเริ่มทำกันเลยมา น้องใส่เลยค่ะ นี่เดี๋ยวแม่โรยหน้านี่เลย
เดี๋ยวให้หนูโรยหน้าด้วย
ได้เลยค่ะ ใส่ได้เลยลูก โอเค ใส่ได้เลยค่ะ น้องใส่ปูอัดเดี๋ยวลูกน้องใส่กระจายกระจายค่ะลูก เอาเลย เด็กๆก็ทำได้นะคะ ผู้ปกครองชวนน้องๆทำได้เลยนะคะ โอเค น้องวาง ใส่ชีสนะคะ อุ้ยมิลินยังกินไม่ได้ น้อง <laughs> ว้ายยังกินไม่ได้ นี่เราใส่ชีส นี่
แดงแดงแกก่อน
ซื้อชีสมาจากแมคโคร แม่เห็นเป็นหน้าพิซซ่าแม่ก็เลยซื้อเพราะว่าอาจจะมาทำได้นะคะ ใช่ เดี๋ยวนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ ทา ไม่ใช่ทา ราดซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ นี่เลย บีบไปก่อน นี่
ค่ะ เหมือน
แต่เราไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ มายองเนส
แดงเลยนะ
โอเคอาบีบเลยค่ะ
แดงเลย
โอเคอาบีบเลย อุ้ยมิลินมิลินมิลินเดี๋ยวใจเย็นๆโอเค อ้าวเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆดูเดี๋ยวมิลินขึ้นดูแล้ว นี่พิซซ่าน้องมิลินเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเตาโอ้ยน้องมิลินมือเปื้อนเลย เดี๋ยวเรามาเปิดเตากันนะคะให้น้องมิลินใส่จานแบบนี้นะคะ เพราะเราได้มาแล้วนี่พิซซ่าของเรา พิซซ่าของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาอบในเตาอบแบบนี้นะ
แม่ว่ามันต้องแบบนี้
โอเคน้องมิลินใส่เตาอบลงไปเลยค่ะ
ถือได้ไหมคะ
อุ้ยมิลินเอาค่อยๆนะค่อยๆนะ เดี๋ยวหกลงไปหมดเลย โอเคอุ้ยไม่ได้ ยังไม่สุก น้อง จะทำการอบนะคะ เมื่อกี้แม่อ่านมานะคะ ก็คือเขาให้อบ ประมาณ 4-6 นาทีนะคะ ใช้อุณหภูมิไฟประมาณ 200 องศาค่ะ พิซซ่าเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาพิซซ่าออกกัน โอ้ร้อนมากพี่ดินโอ้ดิพี่ดิน ว้าวมาก ใช่ น่ากินมากเลยค่ะ ตัดขาร้อนมาก นี่เราจะออกกันยังไงดีเนี่ย จะออกกันยังไงดี แม่ว่านะมันต้องอีกหน่อย ตึ๊บ นี่ ไม่เอาอีกสักนั่นไม่สุกเลย ยังไม่สุกเลยเราจะกินกันได้ยังไงเนี่ย ไปอีกหน่อย โอเค พิซซ่าก็อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องเอาออกเองนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะคะ ก็คือที่บ้านไม่มีไอ้นี่นะคะ แม่ก็เลยต้องใช้ช้อนนะคะ ว้าว น่ากินมาก นี่เลย นี่นะคะ พิซซ่าของน้องมิลิน เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าเนาะ อร่อยไหม ว้าว ยัมมี่ พิซซ่าของน้องมิลิน สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมิลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย